สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการดิฉันนางสาวอัยนี เซ็นสม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลวรรณ กุคามา วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลกับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ปัจจุบันเนี่ยโลกของเราอยู่ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งสังคมโลกและประเทศไทยล้วนเป็นสังคมยุคเทคโนโลยีดิจิทัลซึ่งมีอิทธิพลในทุกด้านของการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร การสืบค้นข้อมูล อุตสาหกรรม การรักษาพยาบาล หรือแม้กระทั่งผลงานศิลปะในสื่อออนไลน์ นิยามคำว่าเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ เทคโนโลยีหมายถึงสิ่งที่มนุษย์พัฒนาขึ้นโดยการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน มีทั้งจับต้องได้และไม่ได้ ส่วนคำว่าดิจิทัลหมายถึง อุปกรณ์หรือการประยุกต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และการทำงานโดยการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อคุ้มครองผู้สร้างสรรค์ผลงาน ขึ้นไม่ว่าในจะด้านอุตสาหกรรมหรือเศรษฐกิจ และปัจจุบันนะคะกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาในไทยมีดังนี้ค่ะ กฎหมายลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเครื่องหมายทางการค้า เมื่อโลกเจริญก้าวหน้า กฎหมายย่อมไปข้างหน้าเช่นกัน เพื่อคุ้มครองผู้สร้างสรรค์ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือหุ่นยนต์ AI ปัญญาประดิษฐ์ เดี๋ยวเราลองมาฟังตัวอย่างเทคโนโลยีดิจิทัลกับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญากันค่ะ
ยกตัวอย่างคนรุ่นใหม่ชอบจะใช้โซเชียลมีเดียติดต่อสื่อสารถึงกัน กดมือถือดูรูปภาพในอินสตาแกรมเห็นว่าสวยจริงนำไปโพสต์ใน Facebook พร้อมแคปชั่นว่าเครดิตในรูปภาพ มองเผินๆเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาในสังคม แต่ทราบหรือไม่ว่าการโพสต์ซ้ำภาพถ่ายคือการละเมิดลิขสิทธิ์ประเภทงานศิลปกรรม และคุณสามารถโดนฟ้องได้โดยเจ้าของลิขสิทธิ์ผู้มีสิทธิ์เด็ดขาด ภายในระยะเวลา 3 ปี นับแต่วันที่เจ้าของลิขสิทธิ์รู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้กระทำละเมิด แต่ทั้งนี้ไม่เกิน 10 ปี นับแต่วันที่มีการละเมิด ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. 2537 มาตรา 63 สิทธิในลิขสิทธิ์เกิดมีขึ้นทันทีนับแต่ผู้สร้างสรรค์ได้สร้างสรรค์ผลงาน โดยที่ไม่ต้องขอจดทะเบียน ลิขสิทธิ์มีระยะเวลาการคุ้มครองที่ยาวนานมากที่สุดในบรรดากฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา คือตลอดชีวิตผู้สร้างสรรค์ผลงาน และจะมีต่อไปอีก 50 ปีหลังผู้สร้างสรรค์ถึงแก่ความตาย ฟิลเตอร์ที่เป็นที่นิยมในแอปพลิเคชัน TikTok นะตอนนี้คงหนีไม่พ้นฟิลเตอร์ AI AI Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ทำงานโดยออกคำสั่งให้อัลกอริทึมสร้างผลงาน หากจะถามว่าภาพที่ AI สร้างให้มีลิขสิทธิ์หรือไม่ ปัจจุบันผลงานที่ถูกสร้างสรรค์โดย AI ยังไม่ได้รับความคุ้มครองในหลาย ๆ ประเทศ เนื่องจากขาดความสามารถในการก่อเจตนารมณ์และความสามารถในการตัดสินใจเองอย่างอิสระ ตามหลักของ The European Court of Justice เช่นเดียวกับกรณีช้างวาดภาพหรือลิงถ่ายภาพค่ะ ผู้สร้างสรรค์ผลงานจะต้องมีระดับปัญญาในการคิดที่ไม่ได้ผ่านการฝึกฝนหรือการบังคับจากบุคคลอื่น สำนักงานลิขสิทธิ์สหรัฐอเมริกา หรือ USCO ให้งานที่ AI ทำงานร่วมกันกับคนเนี่ยสามารถมีลิขสิทธิ์ได้ โดยจดแจ้งพร้อมระบุให้ชัดเจน ยกตัวอย่างกรณีที่เป็นปัญหาอย่างกรณีดาบัส AI ที่คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเองศาลในสหราชอาณาจักรตัดสินว่า การยื่นจดสิทธิบัตรเนี่ยจะทำได้เฉพาะบุคคลที่มีตัวตนจริงๆเท่านั้น และ AI จะเป็นได้เพียงแค่ผู้ช่วย ซึ่งแตกต่างกับประเทศจีนที่ยอมรับว่า AI เนี่ยสามารถเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานได้ ศาลประชาชนเขตเจิ้นหนานซานในจีน ได้ตัดสินว่าบทความที่เขียนโดย Dream Writer หรือ AI ที่ใช้ในการเขียนบทความของบริษัท Tencent เนี่ยมีลิขสิทธิ์ไม่สามารถละเมิดโดยการคัดลอกผลงานได้ ซึ่งประเทศจีนเองก็เป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับ AI เป็นอย่างมากค่ะ สถานะปัจจุบันของ AI เนี่ยได้รับความคุ้มครองในตัว source code เนื่องจากเป็นลิขสิทธิ์ประเภทงานวรรณกรรม ผู้เป็นเจ้าของเนี่ยจะต้องรับผิดชอบ แต่บางกรณีเนี่ยก็สามารถมีการเอา source code ไปใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบทางนี้เนี่ยเป็นส่วนในเรื่องของสัญญาที่ตกลงกันไว้ค่ะ
ปัจจุบัน AI เริ่มมีบทบาทสร้างสรรค์ผลงานมากขึ้นทุกที อ้างอิงจากเอกสาร WIPO Technology Trade ซึ่งจัดทำขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2562 ระบุว่านับตั้งแต่ปี ค.ศ. 1950 ได้มีการจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับ AI มากกว่า 340,000 รายการ และอีกทั้งยังมีเผยแพร่สิ่งพิมพ์ทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับ AI มากกว่า 1.6 ล้านชิ้น และนอกจากนี้ผู้พัฒนาบางส่วนเลือกที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลเพราะเสี่ยงการถูกเปิดเผยข้อมูล จึงเลือกคุ้มครองในลักษณะความลับทางการค้า อ้างอิงจากพระราชบัญญัติความลับทางการค้า พ.ศ. 2545 มาตรา 3 วรรค 1 ที่ให้คำจำกัดความว่าความลับทางการค้า ซึ่งแตกต่างจากกฎหมายฝรั่งเศส ที่มีการออกกฎหมาย Digital Republic ซึ่งบังคับให้ผู้พัฒนานั้นเผยแพร่ข้อมูล ต่อสาธารณชน เพื่อให้ประชาชนรู้ว่าข้อมูลนั้นถูกต้องหรือไม่
การส่งเสริม AI ช่วยพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจในการลดต้นทุนการผลิตต่างๆ อีกทั้งช่วยมนุษย์สามารถทำงานอื่นๆที่มีประโยชน์หรือคุณค่าได้มากกว่านี้ และอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญคือ AI เป็นเทคโนโลยีแบบ Deep Learning ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคต AI จะพัฒนาตัวเองอย่างแน่นอน หากว่าเราไม่มีกฎหมายมาคุ้มครองตัวผลงานที่ถูกสร้างสรรค์โดย AI อาจก่อให้เกิดปัญหาตามมาในอนาคตค่ะ ยกตัวอย่างกรณีการคัดลอกผลงานของ AI เราควรที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อได้ทันกับเทคโนโลยีค่ะ เห็นไหมคะว่าเทคโนโลยีดิจิทัลกับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิด เพียงแต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงเท่านั้นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ